Of life.
เอาเรื่องสวัสดีครับท่านผู้ชมครับอยู่ผมชิตายครับวันนี้อยู่เกม Fog of Life ทู นะครับให้ใครได้ยินเสียงจี้เล็กๆนะครับเป็นเสียงแอร์บ้านผมเองไม่มีอะไรครับผมมันก็แค่เสียงแอร์เองนะครับทนฟังไปก็ได้นะครับวันนี้เรามาอยู่กับใครครับผม
สวัสดีครับผมผมคุณรามคนเดิมนะครับอ้าวนี่มึงอะไรวะเนี่ย
กดเลยครับกดเลยข้าม cutscene ด้วยเราดูมาแล้วนะ
เฮ้ย
วันนี้เราอยู่กับคุณรามคนเดิมนะไม่ต้องแนะนำตัวมัน
โอเคผม
แม็กจิตเกิดไป
ผมได้เป็นไฟฉายครับ
อ๋อทำไมมึงได้ไฟฉายลบทุกรอบเลยวะเนี่ยโอเค
กด N
quest เรา
เฮ้ยคุณมาบังทางทำไมครับเนี่ยเราต้องรีบออกจากที่นี่นะครับผม
ออกไป ออกไปคุณคราวที่แล้วเราโดนอะไรวะจำไม่ได้ไปรีบก่อน เรียกกลับมาไม่มีแล้วไปเปิดตู้เปิด
ไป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  go go go
ไปไปไป ไปไปมีแผนที่ด้วยนะครับคือรอบที่แล้วนะครับเราโดนตบหัวสลบนะครับทั้งปืนหรืออะไรก็หายหมดเลยนะครับเหลือแค่ตัวเปล่านะครับ แล้ว
โอเคครับเรามาทางขวามือก่อนนะครับเฮ้ยทางนี้ก็มีถนนให้ไปว่ะ
เฮ้ยเชี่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 ยตีมันดิตีมัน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 
อุ้ย อุ้ย เข้าหลังเข้าหลัง drop ปืนไอ้ตัวนี้ต้อง
ตีมัน ตีมันตีมัน
drop ปืน
ตีมันตีมัน
เฮ้ยมันไม่ตาย มันไม่ตาย
เดี๋ยวโอ้ยยิงกูอยู่มัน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 ยิงกูอยู่
เฮ้ยมันไม่ตาย
ตบมันตบมันสิมึงไม่ใกล้ใกล้มัน
มันไม่ตาย
แต่ไม่ตายก็ยิงตีมันดิตีมันให้โดนตีมันให้โดน
มันไม่ตาย
ตีมัน ไม่ตายเหี้ยอะไรมึงมึงส่งค้อนมาแล้วกูยิงเองกู
กูตบไปห้าหกทีแล้วเนี่ยมันไม่ตายอ่ะ
กูฮิวตัวเองกันเกือบตาย
เฮ้ยมัน drop ปืน drop ปืนพามาเก็บดิ
เฮ้ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเก็บเองมา เอ้ามันมีอ๋อมันมี magazine ด้วย กี่นัดวะเนี่ย
เก็บมาเก็บมา
ห้านัด
ยิงได้เยอะอยู่ปืนนี้ไปไปไป
ชิบหายแล้วลามมามามา
เฮ้ยมันมืดแล้วแล้วมืดแล้ว
มาขอ reload ก่อน ไอ้เชี่ยมืด
ไอ้เหี้ยมืดจัด
ส่องส่องไปข้างหน้าหน่อยส่องไปข้างหน้าหน่อย ส่องไปข้างหน้าหน่อย
มันส่องมันส่องสว่างแค่นี้ตามมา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 
ตามไปอยู่ตามไปตามไปอยู่เร็วเร็วเร็วเลย
เอ่อให้เราไปไหนวะเนี่ยชิบหายแล้ว
กูก็ไม่รู้ map มันสุ่ม
ทำไมมันมืดเร็วจังอะ
จะรู้ไหม จะรู้ไหมเราหลับไปไหน
เราอาจจะต้องหาเอ่อถนนนะผมนะถนน
อันนี้ก็ถนนไม่ใช่เหรอเสียงเหยียบนี่ถนนเลยเนี่ย
ไม่จริงๆเมื่อกี้มันเอาเหี้ยทางตันกลับ
ชิบหายแล้ว ข้างหลังเรามี monster เฮ้ย
อุ้ยตัวตัวนี้
เฮ้ย ตายตายตายไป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 วิ่งต่อวิ่งต่อเร็วเร็วนำทางนำทางเลย
มามา ที่ข้างหน้าก็มี เฮ้ยไม่สนกูไป
ถอยถอยไม่ต้องสนไม่ต้องสน ไม่ต้องสนไม่ต้องสน
ไปเลย
ตัวนี้ตัวธรรมดาไม่ต้องไป
กูไปเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะมีเสียงอะไรไม่รู้
ไปเร็วไปไปก่อน
เฮ้ยอะไรวะ
ไม่รู้ไปก่อนเราจะต้องวิ่งถึงถึงเช้า
เดี๋ยวผมพยายามหาตรงนี้ตรงนี้ตามมาตามมาตามมาทางนี้ไม่เคยมา
โอเคตามอยู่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 
เฮ้ยไอ้เหี้ยทางไหนวะเอาทางเฮ้ยบ้านบ้าน
ไอชิบหายแล้วเอาเอาสักที่เอาสักที่เปิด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 
เข้าไป ทำไมกูเปิดไม่ได้
เปิดเปิดสิวะ เฮ้ยมันมาแล้ว เออ
เออ
ปิดประตู โอ้โอ้โอ้ชิตโอ้ชิตโอ้ชิต
โอเค
มาตั้งรับก่อนตั้งรับก่อนมามาตั้งรับก่อน
ไอ้เหี้ยมันเปิดประตูไม่ได้วะ
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้วใช้ยังไงเนี่ยเอากูวางกับดักแล้วอย่างนี้ก็วางได้เหรอ เฮ้ยมาแล้วแล้วรับมึงตีก่อนมึงไปกระสุนกูยังใช้กระสุนเยอะมีแค่สามนัดแล้ว
ก็มาอะไรก็มาอะไรก็มาก็มาดิขา
เอาเลยเอาเลยเอาเลยสู้เพื่อนสู้มัน เราเป็นกำลังใจให้
เฮ้ย อืม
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 สวยแล้วเข้าสักห้องก่อน
ไอ้เหี้ย
เข้าสักห้องก่อนห้องนี้
มันเปิดไม่ได้
ไอ้เชี่ยห้องนี้ล็อกห้องนั้นล่ะ ห้องนี้ก็ล็อกกันขึ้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 น อ๋อล็อกเชี่ยล็อกหมดเลย ของแม่งล็อกหมดเลย
มันทุบประตูได้ไหมวะ
เฮ้ยอันนี้ห้องนี้ห้องนี้เอาได้เร็ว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 เปิดเปิดเร็ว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 เข้ามาเข้ามาเร็ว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 
ปิดปิดปิด
เฮ้ยตั้งรับตั้งรับเราต้องตั้งรับก่อน
เฮ้ยหาของกันหาฟาร์ม
เชี่ยมันมาถึงแล้วประตูแล้วลาม สกัดไว้เฮ้ยกูได้มีดแล้วกูได้มีดแล้ว มามาช่วยกันสู้ช่วยกันสู้มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมันทุบมันทุบไอ้เหี้ยตัวแมงมุม
มาช่วยกันสู้ช่วยกันสู้ มามา
ตัวแมงมุมตัวแมงมุม
มามามา
อ่ะ
เฮ้ยขานี้มันเดือดจังวะ
โอ้โอ้
อืม อืม
กูโดน
อืมอืมอืมเฮ้ยเฮ้ย
เหี้ยกูเหลือเลือดเท่าไหร่วะเนี่ย
ไม่รู้อันนึง
เอ้าไอ้เหี้ยกูวัด
เอาพาไปไหน
อยู่อยู่ข้าง
โอเคห้องน้ำมึงมาห้องน้ำได้ไงเนี่ย น่าจะหมดแล้ว
เฮ้ยกูได้กล่องอันนี้มา
เว็บเว็บน่าจะหมดแล้วมั้ง เว็บหมด แล้ว
Web of Repair เฮ้ยกูได้กล่องซ่อมมามันเป็น toolbox เอาไว้ซ่อมอะไรสักอย่างเขาว่า
ชิบหายแล้ว
เราต้องซ่อมอะไรวะ
เฮ้ยนาฬิกา ดูได้ เช้ายังวะ
น่าจะช้าแล้ว
เก้าโมงแล้วไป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 
หน้าจอเริ่มสว่าง
เก้าโมงเช้าแล้วไปไปไปวิ่ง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 
ดูเปิดไม่ได้
ซิฟัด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 ไอ้เชี่ย
เราจะต้องเช็คอีกฝั่งหนึ่ง
ทำไมกูวิ่งแล้วยิ่งวิ่งยิ่งขึ้นวะ หมู่บ้าน
ตรงนี้มีเป็นรถ อะไรเนี่ยอุ้ย
อะ
ได้นี่มาเก็บเก็บจะสุกูได้นี่มาเฮ้ยมันอย่าบอกนะว่าต้องซ่อมซ่อมรถคันนี้อ่ะ
ได้ ไอชิบหาย
เมื่อกี้กูได้ถังน้ำมันมา
เติมแล้วเหรอ
ไม่ไม่ไม่รู้ถังน้ำมันที่เป็นแกลลอนอ่ะ
ใช่ว่าไม่ใช่คันนี้ เราแค่น่าจะมาเก็บของไปเอาจากที่
เอ้า
ไปต่อเลยไปต่อเลยยาวๆเลยกูว่าเราต้องหาทางซ่อมรถว่ะ อันนี้บ้าน
เฮ้ยตรงนี้ไปไหนวะ
อันนี้บ้านเราไม่ใช่เหรอ
นี่บ้านเราใช่ไหม
อันนี้บ้านเราอันนี้บ้านเราไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อ่า
ทางนี้เรายังไม่มา
ดูฝั่งซ้ายขวาให้ดีมันน่าจะมีถนนที่เป็นไอ้นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่า
เฮ้ยนี่ขวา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  ไปห้องขวาไปห้องขวา
อ่าเดี๋ยวนะ
จะบ่ายสามแล้วทำจะบ่ายสามแล้ว วิ่งเร็ว
โอเคว่าตอน ตอนนี้เรายังไม่เจอสิ่งปลูกสร้างอะไรเลย
เจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยนี่ไงสิ่งปลูกสร้าง
เฮ้ยคันนี้ปะเนี่ย คันนี้ ใช่
โอเคครับ นี่ไง
เจอแล้ว
เฮ้ยกูซ่อมกูซ่อมอยู่กูซ่อมอยู่
เออซ่อมซ่อมซ่อมไปก่อน
เติมน้ำมันอ่ะเติมยังไงอ่ะ
เติมไหม
เฮ้ยนี่ไงเติมน้ำมัน เติมยังไงอ่ะ
ไม่รู้โยนมาให้กูดิกูจะขอเติมเองนี่ เอ้าสตาร์ทรถได้เลยดีกว่า
อ้าว
เอ้า
อ้าว
เอ้า เอ้า
จบแล้วเหรอ
เอ้าเอาจบแล้วครับท่านผู้ชม ฮะ แค่นี้เหรอ
โหแล้วแล้วดิฟโชว์ด้วย
โอ้โห
Hello, it's me. I live across the street. I can't believe we finally get to meet. It's hard for me, I'm just a weirdo kid. But hopefully, you're gonna talk to me. Sitting on the porch, wonder where you are now. Sipping cherry coke, hoping that you'll come around. One more cigarette, dreaming of Hollywood lights. Trying not to fail, but the night just felt so damn right. We were laying on the bedroom floor, young and reckless together once more. Take my hand, we're unstoppable. Follow me, I'll make it better. Promise me we'll last forever.
อ้าว
อ้าวตัดฉาก ไอ้ทำไมอยู่ใน cutscene มันช้าช้า
โอ้โหแล้วขับช้าจัง
<laughs> ทำไมนี่พีเพแม่งเร็วจังวะ ในเกมเพย์มันรีบกลับบ้านอ่ะไอ้เหี้ยรีบกลับบ้านไปสุดๆเลย อย่าแบบไม่สนใจใครนะเฮ้ยตัวอะไรอะ เอาชิต
โอ้ยโอ้โห
โอ้ ยกูเพิ่งได้รถมามึงให้กูหนีหน่อยเถอะ
เอ้า
โอ้รถพังเลยเอา
สิ่งที่ผมรู้ตอนนี้คือเราต้องรีบหนีออกจากที่นี่ครับผมนะมี map ไหมอะ
กูได้มีดกับไฟฉายมา
ไม่มี map ชิปหายแล้วโอเคถนนอยู่นี่ เราอาจจะต้องไปฝั่งขวาก่อนไหม
กูได้โอ้โหกูต้องเป็นคนสู้อ่ะกูมีทั้งไฟฉายทั้งมีดไปไปไป
ไม่ใช่ทางนี้ทางตันต้องไปทางนู้น
ทางนู้นทางนู้น ไป โอ้
อ้าวเฮียมืดแล้วเหรอ
มืดแล้วไอ้ชิบหาย
อ๋ออันนี้มันบอกอะไรอ่ะ
อะไรเดี๋ยวข้าวโอ๊ยรถพังพังแล้วแล้วกูอยู่คนเดียวไป
ไม่ใช่ไฟ weapon เอ้ยมันมันมี shelter เหรอ shelter ใน
shelter อยู่ไหนวะ เฮ้ยนี่นี่ขวา ขวาเอาขวาไปไม่ได้เอาแสดงว่าวิ่งตรงอย่างเดียวเลยไอ้หาย ตรง
โอ้โหแล้วมืดอย่างไวกูขอร้องเลยเพื่อน
ชิบหายแล้วเฮ้ยนี่ไงทางซ้ายวิ่ง
ไม่รู้ข้างหน้าไปไหนไม่รู้แต่มามาทางนี้ก่อน
ใช่มาก่อนมาก่อนการ ไอ้ตกไฟฉายแล้วไฟฉายโยกเลยนะชิบหาย เฮ้ยไอ้ปืน
อุ้ยมันมีตัวปืนไอ้ไอ้ที่ถึกไอ้ที่ถึกมันถึกมากใคร
เอ้ย ไม่กูจะสู้มัน กูเจ๋งกูพอ เฮ้ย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 เออตุแตะ
เอ้า
ตอนนี้เก้าโมงอยู่ได้อยู่ เอ๊ะ
เก้าโมงทำไมมันมืดแล้ววะ
เร็วอย่าบอกว่าไอ้ที่เขียนว่าเลขเก้านี่คือหนึ่งทุ่มแล้ว ชิปหายแล้วหนึ่งทุ่มพวกกูไม่มีแสงสว่างด้วย
นี่ เร็วนี่ก่อนเร็วนี่ก่อน
เดี๋ยวก่อน
เราอาจจะต้องไม่ต้องสนไม่ต้องสนตัวปืนนะถ้าเจอนะ
ทุบไปเลยเดี๋ยวกูล่อให้เดี๋ยวกูล่อให้มึงทุบเลย
ถ้าเจอนะ
ได้อยู่ได้อยู่มันน่าสนใจกูไอ้เหี้ยละมืดเลย
มันไม่มันไม่ได้เพราะอย่างนี้แหละไอ้เหี้ยกูยังไม่เห็นอะไรแล้วเนี่ย
วิ่งวิ่งทางขวา
เฮ้ยมันมีปืนไม่เอา
โอ้ยชิบหาย
มันมืด
โอ้ยเหี้ยเกือบโดน
อุ้ยเหี้ยกูโดนยิง
เข้าบ้านก่อนบ้านทางขวา
กูโดนยิงกูโดนยิง ไอ้นี่ไงบ้านขวามือขวามือ
ขวาขวาขวา
ไอ้เหี้ยไม่ใช่บ้านมันเป็นอะไรวะค่ายทหารเหรอ
ไม่รู้โอ้มืดแล้วกูชิดกำแพงแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วมืด
กูชิดกำแพงแล้ว
กูชิดเหมือนกัน
ชิดแล้วตอนนี้เที่ยงคืน ทนนิด ทนอีกนิด
เอ้ย เอ้ยมันก็จะยาวเกินเพื่อน
ไอ้เชี่ยกำแพงใครสร้างเอ้ยยาวยิ่งหายเลย เที่ยงคืนอยู่ลามเที่ยงคืนอยู่ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้มึงวิ่งอยู่ตลอดหรือเปล่าเนี่ย
วิ่ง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 
กูวิ่งชิดกำแพงนะ
ไอ้เหี้ยยังไม่ยังไม่สุดเลยอ่ะมันมันยาวเกินอ่ะ
ไอ้เชี่ยกำแพงเชี่ยอะไรยาวชิบหายตีหนึ่งแล้วตอนนี้ตีหนึ่งแล้วลาม ทนไว้วิ่งไปเรื่อยๆทนไว้แล้ววิ่งไปเรื่อยๆ ไอ้เชี่ยนี่กูหลูปะเนี่ยทำไมกำแพงมัน
เดี๋ยวนะ
มันยาวอย่างวะ
เฮ้ยเฮ้ย เจอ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 ที่เดียว แต่อย่าบอกนะมึงอย่าบอกทางถ้าเข้าแม่งอยู่ฝั่งนู่นนะไอ้สัตว์
เชี่ยมึงอยู่ไหนเนี่ย
กูอยู่กำแพงนี่แหละ กูชิดชิดกำแพงอยู่ไง
กูไม่รู้กูอยู่ไหนแล้วเนี่ยมืดชิบหายเลยจะตีห้าแล้ว เอ้ย
เดี๋ยวนะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกำแพงมันมันไม่ใช่เป็นสี่เหลี่ยมว่ะ
เฮ้ยเชี่ย
มันมียึกยักยึกยักว่ะ
เฮ้ยเชี่ย กูมองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลยล่ะ มาช่วยกูด้วย
เฮ้ยเริ่มสว่างแล้วเริ่มสว่างแล้ว
ไอ้เหี้ยด้านหลังกูมีผีตาม โอ้โหมาเป็นฝูงเลยชิบหาย อ๋อกูโดนปืนยิงอีก
เฮ้ย
โอ้ shit โอ้ shit โอ้ shit ช่วยกูด้วยล่ะ
เฮ้ยกูเจอประตูมิติ
ไอ้ลามมึงอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยต้องการระเบิดเหรอ กูมาเจอไข่อะไรไม่รู้มันบอกว่าต้องการระเบิด
ไอ้เชี่ย ไอ้เหี้ยเจอปืนกูเจอปืนเอากูกำลังจะตาย กูกำลังตายโอ้กูเจอบอสไอ้ชิบหายกูเจอบอสแล้วกูเจอไข่เอ้าไอ้เชี่ยกูวิ่งมั่วกูเจอไอ้เชี่ยตายแล้ว
เอ้า มึงอยู่ตรงกูเนี่ย ไอ้ตรงมีไข่แล้วก็มีบอสยืนเฝ้าอยู่ใช่ไหม
เออ มึงไม่บอกกูอะมันเงย
ไอ้เสียงอะไร
บอสไง
ไอ้เหี้ยบอสไอ้เหี้ยบอสมาหากู ไอ้ตอดไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
บอสกับลูกน้องอีกแสนหนึ่ง
อย่ามายุ่งกับกู
ยอมดีกว่ายอมยอมยอมดีกว่า reset ดีกว่า
ไอ้
reset ดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยว
ทีเดียวเลยเหรอ
ถ้าแต่ถ้าจะสู้กับไอ้ตัวนั้นยังไงก็ต้องมีลูกซองไม่งั้นตายทิ้ง
ไม่ลูกซองก็ปืน sniper เฮ้ยไงเจอแล้วอู้
ไอ้สิ
รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้วก็
เอ้า แล้วไหนอาวุธอ่ะ
ตะเกียงตะเกียงเก็บตะเกียงไป
รอดแล้วแต่เราไม่มีอาวุธนะเพื่อน <laughs> ถ้าเกิดเราเดินเข้าไปใกล้อ่ะ
นี่นี่นี่ ถนนวะเจอถนน
แม่งมีใครวิ่งตามกูบอกวันนี้มันเหมือนได้ยินเสียงคนวิ่งตาม
เชียรีบก่อนรีบก่อน ใส่เกียร์ติด
ไปดูดิ เฮ้ย
ไม่มีใครว่ะมือตื้อๆเลยไปดีกว่า
ไปดีกว่า
ไอ้เฮียตะเกียงมันก็ทำสมจริงเกินเฮียกูเห็นแค่ข้างหน้า <laughs> เห็นแค่ถนนข้างหน้าเนี่ยถัดไปเนี่ย
เนี่ยข้างๆเราเป็นไอ้นี่นะเห็นเป็นเป็นกำแพงปะ
เฮ้ยเอาชิบหายแล้วไปไหนต่อเนี่ย
เราเลี้ยวนี่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรน่ะ
เฮ้ยอะไรวะไม่รู้เข้าก่อน เอ้าเจอพยาบาล เฮ้ยปืนอืมกูใช้เองปืนอะไฟฉายเก็บไปเลย
เอ้าทำไมกูเก็บไม่ได้
Reloading
ใช้ไฟฉายดีกว่า
ไอ้ลามลาม
ไปออกออกออกก่อนมีคนมามีคนมาเสียงมา
ลาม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  เฮ้ยโอ้โหโคตรเยอะ วิ่งก่อน
ไปก่อนไปก่อน
วิ่งก่อนวิ่งก่อน
ไอ้เหี้ยทางไหนวะ วิ่งก่อนแล้วกัน
เฉยชิบหายแล้วลาม
ไอ้เหี้ยทางตันปะเนี่ย
ชิบหายแล้ว
เราอาจจะต้องจุกกลับว่ะจุกกลับจุกกลับดีกว่า
เดี๋ยวกูขอถือตะเกียงก่อน
กูอยากรู้
กูมืดกูมืด
กูอยากรู้ว่า
เอาลามกูโดนตบกูโดนตบโดนตบ กูโดนตบ
เอามึงไม่วิ่งตามกูมา
กูถือตะเกียงก่อนมันมืด มันมาหากูแล้วมันมาหากูแล้วเอ้ยมาตบกูโอ้โหกูจะตายแล้วนั่นปืนอยู่กับกู ปืนอยู่กับกู วิ่ง
ไอ้เหี้ยกูวิ่งมาไหนแล้วไม่รู้
วิ่งให้ไกลจากพวกมันก่อนวิ่งให้ไกลจากพวกมันก่อนกูตามมึงอยู่ตามหลังมึงอยู่ ไอ้เชี่ยรอบทำไมรอบนี้มัน
เออกู
open world จังวะชิบหาย
นี่อะไรอ่ะเอ้ยนี่ไง shelter
ไอ้ชิบหาย shelter เข้าไงเนี่ย เข้าไงไม่รู้เข้าไงไม่รู้กูปีนละ เขา มานี่ดิ
เข้ายังไงวะ
ฮิวก่อนฮิวก่อนเฮ้ยฮิวก่อน โอ้ไอสัตว์
เออ shelter
โอ้ไอ้เหี้ย
เจอ shelter แต่ไม่รู้เข้ายังไงครับท่านผู้ชม
เอากระสุน ไอ้เชี่ย
เอาตรงนี้ก็มี shelter
อือไอสัตว์ รามอยู่ไหนเนี่ย
กูอยู่นี่แหละแถวๆนี้แหละ
ไอ้เชี่ย magazine มันดึงออกไปเองด้วยว่ะ
กูอยู่ตรงเฮ้ยเหี้ยมีคนมีคนใช้ปืนอยู่กลางกลางกลางโล่งๆเลยทายกลาง
มึงอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ย นี่ตรงเดิมนั่นแหละแต่ตรงตรงกลางไงกูอยู่ตรงกลางมันมีคนถือปืนอยู่
อ๋อ skip reload ได้ โอ้ย ตายตายตาย
เฮ้ย
ได้ปืนได้
มันมีคนถือปืนสองคนมันมีคนถือปืนสองคนอีกอีกตัวนึงก็อยู่ตรงกลางเหมือนกัน
ชิบหายแล้ว ตรงไหน กู reload แล้ว
อยู่ตรงกลาง
<laughs> กูเป็นนักล่าแล้วตอนนี้ <laughs> กูเป็นนักล่าบ้าดีเดือดแล้วไหนวะ
เห็นปะ
ไหนวะไม่
เนี่ยมันเห็นกูแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยกูโดนยิง กูวิ่งกูวิ่งวนหลังกูอยู่ข้างหลัง
เออเออมาเอาปืนมาเอาปืนเร็ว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  เฮ้ยชิต
โอ้ยกูโดนยิงแล้ว
ไหนวะ
ไอ้เหี้ย
ไหนวะ มึงอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้แล้วแม่งหมอกลงแล้วเนี่ย
ชิบหาย วิ่งหนีให้ได้อะ
วิ่งหนีอยู่วิ่งหนีอยู่
เชี่ยกูก็จะตายแล้วเหลือนิดเดียวเอง ไอ้ห่านี่มันก็ยิงแม่นชิบหายเลย เอ้ย
มันเจออะไรวะเนี่ย
อืม อืม กูเป็นนักล่าพรานแล้ว กูเป็นนักล่าพรานสุดเดือดแล้ว อืม
เก็บเก็บลูกซองมาเลยเก็บเก็บมาเลยเยอะๆเลย
อืม
ที่ใช้แน่
อืมแม็กกูเยอะไอ้สัส เฮ้ยไปปืนมันมีกระสุนให้ว่ะ จริง
มันมีมึงเห็นกี่ตัวกูเห็นสองตัว
นี่ไงเจอไข่แล้ว
แต่เราต้องการระเบิดเว้ยเรายังไม่มีระเบิดเลย
ซัดแม่งก่อนเลยสัตว์
เออ
เฮ้ยไอ้เชี่ยตาย
เราจะแตกมีรอที่อะไร
กูวิ่งไม่ได้ทำไมถึงวิ่งไม่ได้วะ
เฮ้ย เดี๋ยว
มึงวิ่งได้ไหมกูวิ่งไม่ได้นะเว้ย
เฮ้ยกูเจอระเบิดแล้วว่ะนี่ไงระเบิด
โอ้โหแล้วปวดทางขวาอีกเหรอ
ระเบิดอยู่ตรงนี้
มาเก็บมาเก็บมาเก็บมาแล้ววิ่งมา
มึงมึงเก็บปืนแล้วแล้วไปยิงยิงไอ้พวกนั้นเอาปืนเลย
เออกูวิ่งไปเอาปืน
แล้วกูขอดู
โอ้
ข้างบนน่าจะทางตันแน่เลย
เฮ้ยปืน อ๋อกูเจอปืนไรเฟิล รู้สึกว่ามันจะไม่เห็นกูโอ้ยเฮียไม่เห็นก็เฮียแล้ว อ้าอ้าเชี่ยว้าอีชินวะ
เอ้ยเอาปืนดี
ใส่ชินวะว้าโอ้น่าใส่สเต็ป
มึง มึงเอาปืนได้ยังอ่ะ
ยังมันยังไม่ถึงเลยเนี่ยโคตรยาวเลยชิบหาย กูเจอไอ้ไซเฟิลแทนเนี่ย กูใช้สเต็ปหนีมันอยู่เนี่ย เจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอปืนแล้ว ไอ้เสียงเท้ากูเองไอ้เหี้ยตกหลอนเลยกู มาที่ไอ้ไรเฟิลเมื่อกี้มึงทำแสบนักนะไอ้เหี้ย มึงยิงกูเหรอมึงยิงกูเหรอ ได้มึงได้เห็นดีกับกูแน่ๆ ไอ้สัตว์ กูมาอย่างกับปีเตอร์ปาร์เกอร์
ดับยังดับยัง
อืมอย่ามาขวาง
เฮ้ย
อืม
สวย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 
อืม
เก็บกัน
เฮ้ยเกือบแล้วเกือบ reload แล้วกู
อ้าวทำไมกูเก็บไม่ได้
เก็บมาเก็บมาเร็วๆเก็บ magazine มาด้วย
อะไรอะไรดำๆเนี่ย
magazine
อ้าวทำไมกูเก็บไม่ได้วะ
ไอ้เชี่ยกูเก็บเองมึง
กระเป๋าเต็มเหรอ
เอาเอาปืนไปเอาปืนพกไป
งั้นมึงเอาปืนนี้ไป
เอาเชี่ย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 
ไปไป เออ
เอาเชี่ยเอ้ยต้อง reload ก่อน magazine พอทิ้งแล้วมันมันหลุดเอง
ปืนยาวอยู่ตรงนี้นะ
อืมอืม
ปืนยาวตรงนี้ปืนยาวตรงนี้
อืม ซัดทุกแม็กที่มี
หรือว่าของกูเต็มวะ
เอางี้เอาปืนพกไปกูตอบตรงนี้นะ
นะ
magazine พร้อม
มันน่ะไข่ไข่ไข่อยู่ข้างหน้าสุดเลย
พร้อมแล้วกูพร้อมเอ็กซ้ายหรือขวาเนี่ย
เฮ้ย
มากูขอเก็บกระสุน
เก็บเก็บปืนยาวไป นี่กูยิงไม่โดนทั้งสองนัดไอสัตว์เมื่อกี้
ถ้ากูเอาปืนพกไปเปลี่ยนกระสุนกับไอ้ตัว ตัวนี้นะมินิ ก็จะเคลียร์ไปได้ก็ดีเหมือนกัน
ขวานี่ไง
นี่นี่มามา เห็นเห็น
ไอ้ยกระสุนหมด
เฮ้ยยิงไม่โดน สวยมาก
ไอ้กูขอกูขอกูขอ
โอเคโอเค
กระสุนไม่มี เฮ้ยยังไงข้างหน้ายิงเลยยิงเลย
อืมถอยมา
ถอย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 
เฮ้ยตายแล้วตายแล้ว
มันตามใคร
ตายแล้ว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  ตอนนี้แหละ โอ้ยเร็วเข้า นี่ยิง
นั่นแหละ
นัดหนึ่ง เอาวะ เนื้อเรื่องนี้จะจบสักที ฉันได้เดินทาง มาถึงจุดสิ้นสุดแล้ว ถอดกระเป๋าสักทีเหี้ยพายไปตั้งนานเหนื่อย คนหาหาอะไรวะ ในหน่อไม้ไอ้เหี้ยมันเป็นอย่างนี้เลยกระเป๋า จุดเลยแบบไม่สนไม่แคร์แล้วก็รีบชิงแล้วกู โอ้โห
อืมหน้าทิ่ม
ไอ้ไม่ใช่ระเบิดเหรอ ไอ้เชี่ยเป็นพลังของไข่ป่ะ เมื่อกี้ไข่มันแผ่พลังเราเลยล้มเหรอ ไอ้เหี้ย เอาแล้วเราไม่ตาย
เอาละ ใคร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 พามึงมาวะเนี่ย
เออนั่นดิ เฮ้ยกูยังรอดอยู่ได้ยังไงวะเนี่ย ประหลาดจังมัน จริงๆกูควรตายไปพร้อมกับในตาไม้ลูกนั้นแล้วนะ แสงสว่าง เข้านอกเบียร์อะไรกัน
หันมามองข้างหลัง
ไม่มีอะไรแล้วไปดีกว่า ก็โอเคนะครับสำหรับ Fog of Life ทู ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ผมกับคุณลาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ ในเกมนะ เชา